ผ่านพ้นมา178 วันสงครามยูเครนรัสเซียจากการรุกรานของปูตินนั่นเอง คืออย่างน้อยเขาเรียกว่าประเทศรัสเซีย กับประเทศยูเครนเคยเป็นประเทศกันด้วยกันอยู่ จากความล่มสลายของ สหภาพโซเวียตจากสงครามเย็นนั่นเอง ที่แตกแยกออกเป็น 15 ประเทศ ก็มีประเทศรัสเซีย ยูเครน เบลารุส เอสโตเนีย รัสเวีย มอลโดวา จอร์เจีย อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน และเบโลรัสเซีย และลิทัวเนีย ซึ่งว่า ความล่มสลายของจักรวรรดิรัสเซียนั่นเองตอนสงครามเย็นเพราะว่า ตอนนั้นยูเครนกับ เบลารุสแล้วก็ ทาจิกิสถาน พอมีอาวุธสงครามนิวเคลียร์เยอะนั่นเอง ไม่ใช่ ทาคัสถานโทษทีครับ คือเบลารุส ยูเครนคาซัคสถาน แต่ยูเครนมี นิวเคลียร์เยอะ ก็เกิดความระหวาดระแวง แม้แต่รัสเซียเองก็หวาดระแวงกว่าจะมีผล ต่อ ความมั่นคง แล้วก็เกิดสัญญาที่ว่าสัญญาที่ตกลงที่การลดอาวุธนิวเคลียร์ ที่เขาทำในกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการี เลยมีประเทศที่ว่า ยอมรับตกลงคือเบลารุสคาซัคสถานและยูเครน ยอมคืนอาวุธนิวเคลียร์หัวนิวเคลียร์ให้แก่รัสเซียสาระสำคัญของสนธิสัญญาบูดาเปสต์คือสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ และก็คืนหัวนิวเคลียร์ให้แก่รัสเซีย และก็รับข้อตกลงว่าจะเคารพเอกราชอธิปไตยของเบลารุสคาซัคสถาน และก็ยูเครน ละเว้นการไม่คุกคาม ให้กำลังต่อประเทศเหล่านี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีการรุกรานหรือเพราะมีการรุกรานก็พร้อม ปกป้องช่วยเหลือ และละเว้นการใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่อประเทศเหล่านี้ ซึ่งหากเป็นภาระซึ่งการตกลงนี้เป็นภาระผูกพัน แต่ว่าสัญญาบูดาเปสต์เนี่ยเป็นสัญญาลมๆปากๆซึ่งทำตกลงประเทศต่างๆมีที่ลงนามคือเบลารุสคาซัคสถานยูเครนรัสเซียสหรัฐและประเทศอังกฤษอีก ก็เป็นผู้ที่รับรองความเห็นชอบสัญญาบูดาเปสต์ว่า ถ้าประเทศนี้ถูกรุกรานประเทศนี้ก็จะความเข้าไปช่วยเหลือนี่ที่ว่าสหรัฐเข้าไปช่วยเหลืออังกฤษเข้าพยายามช่วยเหลือเกี่ยวกับเป็นคนที่มีอิทธิพลในการช่วยเหลือนี้ มองดูแล้วว่า เบลาปูตินทำผิดข้อสัญญามาแต่เริ่มแรกนะเป็นสัญญาลูกผู้ชายที่ทำถึงเบลารุสหลอกให้ยูเครนเบลารุสคาซัคสถาน คืนอาวุธนิวเคลียร์ให้แก่รัสเซีย แล้วก็จะ ว่าจะไม่มีการรุกรานให้เคารพอธิปไตยหรือไม่อาวุธใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วยแต่ ผ่านมาไม่กี่ปี ก็แคว้นไครเมียเราได้รู้เนี่ยพวกก็มีการก่อความไม่สงบ ปูตินก็ยกทัพไปเลยว่าไปฮะเพื่อไปยึดไปตั้งแล้วก็นานๆเข้านานเข้าก็ทำให้ประชามติแบบนี้เขาเรียกว่าประชามติบังคับไปปลายปืนนะแต่นี่ ก็เลย ทำสำเร็จแต่ประเทศ ใครกรุงใครแคว้นไครเมียก็ยังไม่พิยาการยอมรับของนานาชาติเอง พอปูตินก็ทิ้งเวลาย่าห่างไป 7-8 ปี 9 ปีก็คิดว่าการวิธีการแบบเดิมเนี่ยเขาจะใช้ได้อยู่เลยมาลุกลานแถวโดเนตสดอนบาส บุกเข้ามา <coughs> ที่ว่ารัฐปูตินก็บอกว่าผิดสัญญาแต่เริ่มแรกแล้วก็ ว่าทำผิดข้อสัญญาบูดาเปสต์แต่ปูตินบอกว่าสัญญานั้นทำแค่ว่า เพื่อไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่อยูเครนเพื่อการ ไม่แพร่เผยแพร่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์เองไม่เกี่ยวกันแต่ว่าชาวบ้านเขา ชาวแถวแคว้นต่างๆถูกความเดือดร้อน เราจะเป็นต้องเข้าไปช่วยเหลือความจริงการเข้าไปช่วยเหลือมันไม่ใช่เข้าไปช่วยเหลือเป็นเข้าไปยึดเขามากกว่าอย่างเราเคยได้ยินได้เห็นสังเกตว่าประเทศอาเจไหมที่เกิดประเทศเกิดใหม่ จนเกิดการฆ่าลุกลานฆ่ากันตายของคริสต์กับอิสลามเอง เมื่อทะเลาะกันมากคนที่ส่วนกลางคือสหประชาชาติเขาเป็นกลางแล้วก็เกิดการประชามติจะแยกประเทศจนเป็นอาเจทุกวันนี้ อย่างลูกและปูตินที่ทำนั้นไม่ใช่เป็นการเข้าเป็นคนกลาง สร้างเหตุการณ์อะไรเข้าไปเฉยๆอย่างโดนเดดอนบาสพยายามมารองรับเขาเมื่อเขา ต้องเป็นการที่ว่าคนเจ้าบ้านทะเลาะฆ่าเผ่าพันธุ์จริงๆจนฆ่ากันจนไม่เหลือเนี่ยทางส่วนกลางคือสหชาติจะเข้าไปเลยเกลี่ยแล้วก็ ให้ประชามติกันลูกค้าจะแยกประเทศไหมอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นหลักการของการทำจริงของนานาชาติเขาทำกัน แต่การกระทำของปูตินเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่สหประชาชาติเขาทำกัน คือเราเอาตัวกลางจนเขาทะเลาะกันจนฆ่ากันตายแล้วก็ เห็นว่าการรุนแรงของการเลาะโดยเผ่าพันธุ์โดยเชื้อชาติศาสนาเองก็เข้าไปไกลเกลี่ยแล้วก็ให้ลงประชามติว่า จะเป็นไปทางไหนนั่นเอง แต่ปูตินทำไปมันเป็นเจตนาเพื่อจะไป ยึดไปลุกลานเขาไปสนับสนุนกองกำลังต่อต้านของยูเครนนั่นเองคือในแคว้นดอนบาสโดเนตที่ว่ารัสเซียมีอยู่เบื้องหลัง พอทำเครื่องก่อการร้ายแล้วก็ตัวเองก็อ้างเหตุผลเข้าไป ยึดเข้าไปลุกลานประเทศยูเครนนั่นเองเพราะเองเคยทำผิดสำเร็จมาก่อนแคว้นไครเมียแต่มาตอนนี้ ทาง สหรัฐและอังกฤษหรือนาโต้หรือยูเครนก็คงเห็นว่าจะปล่อยให้รัสเซียทำต่อไปมันคงจะไม่ไหวเพราะว่า มีเหตุข้ออ้างไปเรื่อยๆมีรู้จบสัญญา Budapest ที่เคยตั้งไว้ว่าจะไม่ลุกลานต่อประเทศเหล่านี้ก็ ไม่เป็นผลเพราะว่าผู้ชายอย่าง ปูตินไม่สนใจว่า เขาพยายามจะ ฉีกสัญญาซื้อสัญญาทิ้งนั่นเองแต่ว่าบางคนไม่เข้าใจทำไม อเมริกาอังกฤษถึงไม่ค่อยช่วยเหลือเต็มที่มันก็ช่วยเหลือเต็มที่แต่ว่าให้อาวุธขึ้นไปคืออาวุธแค่ป้องกันตัวเองจริงแต่ว่าถ้าจะให้ไปซัดกันเป็นแหลกกันไปข้างหนึ่งก็มันก็ไม่เหมาะไม่สมควร แต่ว่า รัสเซียพยายาม จะใช้ ทั้งจรวดทั้งเครื่องบินทำลายบ้านเมืองของเขาเนี่ยมาทำให้ ความเห็นว่าใครคือ ตัวโกงใครคือพระเอกนั่นเองใครคือตัวร้ายใครคือตัวคนดีเนี่ยเป็นละครชีวิตเราเห็นแน่ไม่ต้องดูในหนังอ่ะ สัญญาที่เราไว้มันก็ถูกหลอกอ่ะหลอกให้ ยูเครนปลดอาวุธนิวเคลียร์ แล้วเอามาคืนให้รัสเซียแล้วบอกจะไม่หลอกว่าจะไม่ลุกลานจะไม่ให้เป็นยกให้เป็นเอกราช แต่สุดท้ายตัวเอง มีผิดข้อสัญญาลุกลานเขาซะเองเนี่ยแต่ทางประเทศตะวันตกคืออเมริกาอังกฤษเขาก็มาช่วยเหลือ แล้วเขาผิดเหรอที่เขามาช่วยเหลือยูเครนเนี่ยใครบางคนที่ว่าไม่เข้าใจความเป็นมาของว่าทำไม รัสเซียถึงต้องบุกยูเครนเพราะว่าด้วยความที่มีปูตินคนเดียวทำผิดสัญญาแบบแคว้นไครเมียแล้วพอทำผิดแล้วได้ศอกได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวาไม่รู้จักจบสิ้นเองอเมริกาอังกฤษหรือนาโต้เข้าช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นไปตามสัญญาแต่เขาก็ ตัวไปทางมนุษยธรรมนี่เองอ่ะนี่เรามาพูดถึงความเข้าใจว่า สงครามยูเครนรัสเซียมันเริ่มต้นมาจากใครเป็นคนแรกก็คือทางรัสเซียหรือปูตินเองทำผิดข้อสัญญา Budapest ทำลาย ความดีงามสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างทำประเทศชาติทุกวันวุ่นวายเพราะทำจากแคว้นไครเมียได้แล้ว และคนจะเข้าใจบ้างว่าทำไมถึงประเทศอเมริกาถึงอังกฤษได้ช่วยเหลืออย่างจริงจังเพราะว่าเขามีสัญญาว่าถ้าเกิดลงนามแล้วว่าถ้าเกิดใครถูกลุกลามเขาจะช่วยเหลือแต่ปูตินว่าไม่รู้ว่าสัญญาทำได้แค่บอกไม่รู้ไม่เผยแพร่ไม่แค่ขยายอาวุธนิวเคลียร์เท่านั้นแหละจะไม่อารมณ์ประเทศนี้ด้วยนิวเคลียร์นั้นถึงว่าสัญญานั้นนะแต่หลังสัญญาเกี่ยวกับประชาชนที่ถูกรังแกเราสามารถเข้าไปไกล่เกลี่ยไปจัดการได้เนี่ย โอ้ความเป็นปูตินนี่สุดยอดจริงๆ ก็มาพูดให้ฟังเพื่อให้ความเข้าใจถึง สงครามครั้งนี้เกิดเหตุจากเพราะอะไรใครคือตัวร้ายใครคือ พระเอก ที่ผมไม่มีพระเอกอะสงขึ้นชื่อสงครามมีแต่ความรุนแรงความเสียหายนั้นส่วนตัวผมก็เสียหาย <laughs> ส่วนปกติ ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องใช้เงินมากเดี๋ยวใช้เงินมากนะ ตัวนี้หุ้นก็ขึ้นตัวหลักแดงติดลบเยอะเลยเพราะยูเครนลบทีก็ลบเลยทำยังไงก็ใครก็ ขอแต่เข้าใจเรื่องที่ผมพูดไปนะครับว่า ใครชอบใจเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ